สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องชาว barber ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้นะครับผม จะมาท้าให้ พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือว่า พี่น้องชาว barber นะครับที่เป็นช่างหรือไม่ใช่ช่างก็แล้วแต่นะครับผมมารู้จักกับแบตเตอเลี่ยนเบื้องต้นนะครับผม แบตเตอเลี่ยนที่เราจะใช้นะครับผมถ้าเราอยากผมจะสอนผมจะบอกวิธีว่ามันมีอะไรบ้างถ้าเราซื้อมานะครับแบตเตอเลี่ยนตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับอันนี้ ก็จะเป็น แบตเตอเลี่ยน ผมอ่านว่า ชุนมีนะครับ ผม ตัวนี้ ไปหาสั่งซื้อได้น่าจะเป็น Lazada ก็มีหรือไม่ก็ Shopee นะครับผม ซื้อตัวนี้มานะครับมันก็จะมีสายชาร์จให้อันหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีคู่มือการใช้แล้วก็มีน้ำมันนะครับผมแล้วก็น่าจะมีฟันรองให้นะครับฟันรองมีเบอร์4นะครับผม เบอร์4นะครับ จะเห็นว่าเป็นเบอร์4นะครับผม เบอร์4เบอร์3อันนี้เป็นเบอร์3ตรงนี้นะครับเป็นเบอร์3เดี๋ยวจะถ่ายชัดๆให้ทีนึงนะครับเบอร์3อันนี้เป็นเบอร์2นะครับผมเบอร์2แล้วก็เบอร์1นะครับผม เบอร์ 1.5 ก็จะมีเช่นเดียวกันแต่ผมไม่รู้ผมเอาไว้ไหนก็ไม่รู้นะครับผมจะมีเบอร์ 1.5 แล้วก็มีเบอร์ 0.5 แต่ 0.5 เนี่ยอาจจะไม่มีมานะครับผมในกล่องที่เราซื้อแต่จะมี แค่ตามที่มีนะครับอันนี้เราอาจจะสั่งซื้อเองนะครับผม เบอร์ 0.5 หรือเบอร์ครึ่งตรงนี้นะครับเราอาจจะสั่งซื้อเองนะครับผม ครับ ทีนี้เราก็จะมาทำความรู้จักนะครับ อันนี้ เป็นเบอร์4นะครับ เราไม่ค่อยได้ใช้หรอก เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราตัด skinhead นะครับผม เบอร์3ก็เช่นเดียวกันครับ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราตัด skinhead ด้านบนนะครับผมเป็นเบอร์3กับเบอร์4ส่วนเบอร์2นี่นะครับเบอร์2เบอร์2นะครับพี่น้อง เบอร์2เราจะใช้ขึ้นทรงนะครับขึ้นทรง แล้วก็มีเบอร์1นะครับเบอร์ 1.5 เราไม่มีนะครับผมเมื่อไม่มีเบอร์ 1.5 เราจะทำยังไง เราถอยฟันนะครับอันนี้เป็นเบอร์0นะครับผม เบอร์0ของฟันเปล่านะครับผม เราถอยมาอย่างนี้นะครับผม มันจะเถิบออกมาอย่างนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าเบอร์0ฟันด้านบนตัวนี้จะเลื่อนเข้านะครับผมถ้าเราถอยออกฟันด้านล่างจะเถิบขึ้นไปนะครับ อันนี้ฟันเปล่าจะเป็น 0.5 นะครับผม แต่เมื่อเราใส่เบอร์1เข้าไปนะครับ มันจะเป็นเบอร์ 1.5 นะครับผม
ถึงมันไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับใช้ได้ครับผม
เราจะใช้แบบนี้ หลังจากเชื่อมไปเอาไปเชื่อมต่อเบอร์ 2 นะครับผมแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ ส่วนอันนี้ 0.5 เราเอาไว้เก็บด้านล่างนะครับผม เราเถิบขึ้นไปนะครับนี่คือเบอร์ 0.5 ซึ่งเป็นฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับผม อันนี้ก็เป็น 0.5 เช่นเดียวกันแต่เป็นฟันเปล่านะครับผม เบอร์ 0.5 นี้เราไว้เก็บตีนผมนะครับผมที่ตีนผมนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเบอร์ 0 ก็เก็บตีนผมนะครับไถขาวนะครับ อันนี้ก็เป็น 0.5 ของฟันเปล่านะครับ อันนี้ตัดตัวนี้ก่อน ตีนผมตัดตัวนี้ก่อนแล้วก็มาเชื่อมต่อ ตัวนี้นะครับเป็นขาวนะครับผมโอเค เรารู้กันเบื้องต้นแล้วนะครับผม ว่าเรามีฟันรองอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปบอก พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับผมว่า จะสอนนะครับว่า เราซึ่งไม่ใช่ช่างตัดผมหรือเราเป็นช่างตัดผม สมมติว่าเราไม่ใช่แล้วกันแล้วเราอยากตัด น้องอยากตัดให้พี่อยากตัดให้น้องอีกทีหนึ่งหรืออยากตัดให้พ่อนะครับผมพ่ออยากตัดให้ลูกอยากตัดให้เพื่อนอยากตัดให้ ลุงนะครับผมหรือว่าพี่อยากตัดให้น้องหรือว่าน้องอยากจะลองตัด ให้พ่อนะครับผม ผมจะมาสอนวิธีง่ายๆเลยนะครับผม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับผมเราจะไม่เน้นความสวยงามมากเท่าไหร่เราจะเน้นแค่ว่าให้มันเป็นทรงดูแล้ว เหมือนกับว่าเฮ้ย ไม่ได้ตัดแบบ ไม่เป็นทรงนะครับผมเราจะตัดให้มันเป็นทรงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับผมจะทำคลิปประมาณออกมาเป็นรองทรงต่ำตัดยังไงใช้เบอร์อะไรบ้างลองทรงกลางตัดยังไงเป็นเบอร์อะไรบ้างที่ใช้และรองทรงสูงเป็นเบอร์อะไรบ้างที่ใช้นะครับผม โอเคครับผม ก็รับทราบเข้าใจตรงกันแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับผม ไปดูขั้นตอนวิธีการตัดทรงผมต่างๆได้เลยครับไปลุยกันเลยครับผม นี่นะครับผมเป็นลูกน้องนะครับผมเป็นพนักงานในที่ทำงานนะครับผม เราก็จะ หวีผมให้เท่าๆกันก่อนนะครับผมเพื่อดูว่าผม ลูกค้าเป็นอย่างไรบ้างผมญาติพี่น้องเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก็ก่อนตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมต้องบอกว่าทรงผมทรงนี้ เขาอยากได้ นะครับรองทรงกลางหลังต่ำนะครับผม นี่คือฟันรองเบอร์ 1นะครับผมเราใช้แค่ตัวเดียวเลยครับผมอันนี้ผมจะถอยเกียร์ฟันรองลงไปนะครับให้ฟันเปล่าเป็น 0.5 แล้วก็ใส่เบอร์ 1 ไปนะครับ แล้วก็
ดันขึ้นไปนะครับใช้หวีดันไว้นะครับผมแล้วก็เผยหน้าแบตเตอเลี่ยนขึ้นนะครับผมไม่ใช่เอาไปแนบเนื้อนะครับผมเผยขึ้นไปนะครับผม เผยขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นรองทรงต่ำนะครับเราจะตัดนิดเดียวเราตัดออกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวจะไปทำให้ดูในคลิปหน้านะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเอาขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็ใช้แค่ ฟันรองตัวเดียวเลยนะครับผมใช้ฟันรองแค่เบอร์1นะครับ บวกกับ ฟันเปล่านะครับที่ถอยเกียร์ลงมาเป็น 0.5 นะครับผมแล้วก็ใช้แค่หวีครับผม แล้วเราก็แต่งแค่นี้ครับไม่ต้องงัดขึ้นนะครับผมเมื่อเราดันเข้าไปเราเผยขึ้นนะครับผมเราเผยขึ้นครับผม เราจะตัดเราคือเราอย่าไปคิดมากเราตัดแค่ตรงตีนผมให้มันแบบเนียนๆก็พอนะครับผมเสร็จแล้วเราไล่ด้านข้างพอได้แล้วเราก็มาไล่ ด้านหลังใบหูนะครับผม ก็ทำคล้ายๆกันครับไล่ไปเรื่อยๆแค่เอาออกนิดเดียวครับผม เอามันจะเอา รองทรงต่ำนะครับผมกับรองทรงกลางเนี่ย ต่างกันแค่นิดเดียวนะครับผม อันนี้เราตัดข้างๆนะครับเป็นรองทรงกลางนะครับผมอันนี้เราก็เล็มๆออกนะครับคือแบตเตอเลี่ยนเฉียงไป 45 องศานะครับไม่ต้องดันเข้าไปกินเนื้อผมเยอะนะครับเผยขึ้นเผยหน้าแบตเตอเลี่ยนขึ้นไปนะครับผมมันเพื่อจะให้มันกินผมไม่มากนะครับผมเนี่ยงัดขึ้นนะครับผมงัดเพิ่มใช้หวีดันไว้ด้วยนะครับผม งัดขึ้นไปแต่งไปเลยนะครับผม คือเราไม่ใช่ช่างเราก็ตัดถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว barber หรือที่ไม่ใช่นะครับผมเราก็ดูแค่ตามนี้เลยครับแล้วเราก็ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเฮ้ยมันจะได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็แค่ไล่ให้มันเป็นทรงไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้ส่วนแล้วก็มาข้างหลังครับข้างหลังเขาเป็นรองทรงต่ำเนาะเราก็แค่เล็มตีนผมที่มันเลยออกมานิดนึงออกแค่นั้นเอง นะครับผมเราไม่ได้เอาทำอะไรเยอะเลยนะครับ ก็ทำให้มันเท่าๆกันไล่ตีนผมนะครับผม คือ เราตัดให้มันเป็นทรงก่อนให้มันขึ้นเป็นกรอบทรงก่อนนะครับผมหลังจากความสวยความงามแล้วเราค่อยมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับเราค่อยมาฝึกกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ใช่ barber โดยเฉพาะนะครับที่ไม่ได้เป็นช่างนะครับอันนี้ คือสอนให้มันเป็นรูปทรงก่อนนะครับผมเราจะตัดประมาณนี้นะครับผมค่อยๆเล็มไปเฉียงแบตเตอเลี่ยนไปงัดขึ้นนะครับผมเราไม่ได้เอาแบตเตอเลี่ยนไปแนบเนื้อแล้วก็กดเข้าไปนะครับผมแบตเตอเลี่ยนมันจะแนบเนื้อก็แต่เมื่อมันอยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วเราพอขึ้นไปด้านบนเราเผยหน้าแบตเตอเลี่ยนขึ้นนะครับผมเราจะไม่ดันเข้าไปชิดนะครับผม มันจะตัดประมาณนี้เองนะครับผมแล้วก็ เราก็จะเน้นตรง กลางๆนะครับตรงขมับตรงนี้นะครับผมให้มันแบบ ไม่สูงขึ้นไปมากกว่านี้นะครับผม ค่อยๆไล่ค่อยๆแต่งไปนิดนึงนะครับผม อันนี้ถ้าเป็นช่างที่เก่งแล้วที่ชำนาญแล้วที่เขาเป็นช่างนะครับเขาก็ จะทำได้ดีกว่าเราแน่นอนนะครับแต่เราไม่ใช่ช่างนะครับผมเราลองมาฝึก เพื่อที่จะตัดให้ญาติพี่น้องของเรานะครับผม ลองค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับผม คือตัดยังไงไม่ให้ช่างแก้นะครับผม เราก็ มาตรวจดูความเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับผมรอบๆศีรษะครับผมว่าเป็นยังไงพอได้หรือยังตรงไหนยังเนื้อผมยังเยอะอยู่ยังไม่เท่ากันยังเป็นก้อนๆอยู่ ตอนนี้ เราใช้แค่ แบตเตอรี่ตัวหนึ่งกับหวีแล้วก็ฟันเปล่าเบอร์หนึ่งนะครับฟันเปล่ากับเบอร์หนึ่งนะครับผม เราก็ทำอยู่แค่นี้เลยครับให้มันเป็นทรงไปแค่นี้เลยครับคือให้ดูว่าเฮ้ย ตัดแบบ ไม่ใช่ตัดมาแล้วให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยดูก็รู้ว่าตัดเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม เราก็ดูไปแบบเราก็ตัดไปแบบที่อย่างที่ช่างบอกอย่างที่บอกเนี่ยนะครับผมว่ามันตัดประมาณนี้นะครับผม ค่อยๆไล่ค่อยๆเก็บไปนะครับผม เราอย่าไป ซีเรียสเรื่องความสวยความงามเพราะว่าเราไม่ใช่ช่างนะครับอันนี้เราก็มาเก็บตรงตีนผมนี่นิดนึงนะครับผมที่มันเป็นก้อน จริงๆแล้ว ถ้าเราทำตรงนี้ได้รอบทั่วมันก็จะสวยขึ้นกว่านี้นะครับผมด้านบนนี่ ช่างไม่ได้ตัดเลยนะครับผมเราจะคือเอาแค่กรอบทรงที่มันเป็นทรงอยู่ให้มันเป็นทรงไปนะครับผมตรงไหนที่มันเยอะอยู่เราก็ตัดออกไปนะครับผม ค่อยๆแต่งไปครับผม อย่าเร่งรีบนะครับผม ถ้าเราเร่งรีบเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่แบบ มองดูว่า เราไม่ใช่ช่างแล้วเราก็ยังไปรีบทำอีกมันก็ยิ่งจะแบบ ไม่ แบบนั่นแหละอย่างที่บอกครับไม่สวยเลยอันนี้เราก็ต้องค่อยๆทำไปครับอันนี้ผมใช้เวลา10 นาทีนะครับผม ในการตัดรองทรงกลางหลังต่ำนะครับผมเนี่ยตัวกันปกติแล้วช่างตัดผมเนี่ยเขาจะมีตัวกันตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่งไว้กันขอบให้เส้นคมสวยนะครับผมแต่ตอนนี้เราไม่ใช่ช่างนะครับผมเราก็จะทำตามเราจะทำแค่เท่าที่เรามีคือ เอาฟันแบตเตอเลี่ยนลดให้มันเป็นศูนย์นะครับผม ให้มันชิดกันนะครับผมแล้วเราก็กดลงไปนะครับปัตเตอร์เลียนต้องไม่คมนะครับผม ไม่กินเนื้อนะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็คือตีนผมที่มันเป็นตีนผมที่เราเก็บด้วยฟันรองแล้วไม่ได้แล้วเราก็ใช้ฟันเปล่านะครับผมมาไล่เก็บให้ ตรงตีนผมตรงนี้นะครับผม อันนี้คือ ทรงผม รองทรงกลางนะครับหลังต่ำนะครับเราก็ดูตรวจดูความเรียบร้อยให้มันครบรอบศีรษะนะครับผมข้างล่างตีนผมมีขนมีผมอ่อนมีอะไรไหมนะครับเราก็ไล่เก็บไปนะครับผม จริงๆแล้วอ่ะ ผมมีเครื่องมือครบทุกอย่างนั่นแหละนะครับผมแต่ผมจะทำให้แบบ ง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมจะต้องเก็บด้านบนผมจะต้องเก็บขอบอีกนะครับผม อันนี้นะครับไอ้นี้คือผมทำให้แบบจบเสร็จแล้วนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันยังไม่เสร็จแต่เราไม่ใช่ช่างเราก็จะตัดได้ประมาณนี้นะครับผม ถ้าจะเอาตัดสวยนี่ก็ตัดได้นะครับผมแต่ ถ้าผมตัดสวยแล้วเพื่อนๆทำไม่ได้มันก็คงจะลำบากนะครับผม นี่หลังจากตัดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้จะเห็นว่าผมด้านบนนี่ยังเยอะอยู่นะครับผม จบคลิปวันนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม